สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ เมื่อคืนมีใครบ้าง เข้าไปดูไลฟ์สดของลุง เมื่อคืนลุงไลฟ์สด ผมเข้าไปดูลุงพูดในช่องนะ ผมรู้สึกเห็นใจลุงมากๆเลย เห็นใจลุงพล เพราะว่าคำพูดมันเป็นธรรมชาติเนาะคำพูดของคนเนี่ยไม่ว่าเราจะพูดอะไรก็ช่าง มันจะไม่ถูกใจคนทั้งหมดนะคำพูดบางคำที่ถูกใจคนบางคนเขาก็ชื่นชม ชื่นชอบ บางคนเขาฟังแล้วเขาไม่ถูกใจเขาก็บ่นเขาก็ว่านะ เป็นเรื่องปกติของคนนะ เมื่อคืนก็มีพวก เอฟ ซี สายปั่นนะ เข้ามาปั่นลุงนะ พวกสายเสี้ยมพวกเนี้ยพยายามยั่วให้ลุงโมโหนะ ผมเห็นคอมเมนต์แล้ว ผมรู้สึกอึดอัดมากเลย อึดอัดใจ คนพวกนี้เขามาปั่น พยายามเสี้ยมจะให้มีปัญหากับป้า อืม พวกนี้โรคจิตนะ พิมพ์เข้ามายั่วยุกวนกวนประสาทนะ ผมเห็นใจลุงมากๆ ขนาดผมแค่ดูอ่านในคอมเมนต์ก็ก็ร้อนนะ แต่ว่าเราก็ต้องมีสติ อย่าให้ค่าพวกสายปั่นพวกนี้ พวกนี้อาจจะเป็น เอฟ ซี ฝั่งตรงข้ามอ่ะ เขามาปั่นช่องของลุง เมื่อคืนลุงพูดดีนะ พูดเป็นกลางนะ เป็นกลาง เพราะว่าลุงพูดลักษณะที่ถนอมน้ำใจทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทะเลาะกันนะบรรดายูทูบเบอร์ที่มีปัญหากันนะ ลุงพูดเป็นกลางที่สุดแล้ว จะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็สุดแท้แต่แต่ละท่านนะ เพราะว่ามันความคิดของคนมันไม่เหมือนกันนะ แต่คนจะเห็นใจลุงกับป้านะ ซึ่งเป็นคนกลางหัวอกของลุงกับป้านี่แหละ เขาได้รับความทุกข์ใจมา สามสี่ ปีแล้ว ทำไมจะต้องมีปัญหา มีผลกระทบกับลุงกับป้าด้วย ให้เขาทั้งสองคนต้องมาหนักใจกับบรรดาเหล่ายูทูบเบอร์ที่มีปัญหากัน จริงๆ จริงๆแล้วนะ ยูทูบเบอร์นี่ควรจะระมัดระวังจะทำอะไรก็ตามนะ อย่าให้มีผลกระทบกับสองคนผัวเมียนี่ เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นพวกคุณทะเลาะกันนะ บรรดาที่ทะเลาะกันพอทะเลาะกันบานปลาย ยิ่งบานปลายเท่าไหร่มันก็มีผลกระทบกับลุงกับป้ามากขึ้นยิ่ง มากขึ้นเท่านั้นนะนะมากขึ้นมันมีผลกระทบโดยตรงอะ ถึงแม้ ลุงกับป้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จริงเพราะว่ามันมีทั้งคนรักคนเกลียดไง คนรักก็ดีไปคนเกลียดเขาก็เกลียดเขาก็พยายามที่จะบิดเบือนเอาไปเล่นใช่ไหม ลุงเป็นคนพูดตรงๆนะแต่ว่า แต่ว่าลุงก็ถนอมน้ำใจ บรรดาเหล่ายูทูบเบอร์ เอฟ ซี ทุกท่าน เพราะว่ามันมี หลายๆคนที่เข้าไปช่วยเหลือลุงนะช่วยให้กำลังใจมันไม่ใช่ว่า คนใดคนหนึ่งที่ช่วยลุงเนาะมันมีหลายคนหลายส่วน การมีปัญหากันนะ มันเป็นช่องโหว่ให้ฝ่ายตรงข้ามมาเล่น ฝ่ายเรา มันไม่เป็นผลดีกับลุงกับป้านะ เมื่อเช้าก็ได้เข้าไปดูคลิปของแอดนิงได้ออกมาขอโทษลุงกับป้านะขอโทษบรรดาเหล่ายูทูบเบอร์หลายๆช่องทุกๆช่องนะที่อยู่ฝั่งเรานะ เป็นสิ่งที่ดีครับนะเป็นสิ่งที่ดี เราควรอภัยให้แอดนิง อย่าไป เกี่ยงงอนอะไรกันเลยเนาะ ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม เราเข้ามาหาลุงหาป้า มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือมาให้กำลังใจร่วมกันต่อสู้ ให้ลุงป้าเนี่ยผ่าน ชะตากรรมที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีคดีความนี่แหละ เรามีจุดมุ่งหมายเดียวกัน แล้วเรามาทะเลาะกันเอง ทะเลาะกันเองแล้วมันจะบานปลายบานปลายเข้าไปมันมีผลกระทบโดยตรงกับลุงกับป้า ซึ่งจริงๆแล้วลุงกับป้านี่ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยนะ แต่ถ้าหากมันบานปลายมากๆมันก็ยิ่งทำให้ มีผลกระทบ โดยตรงกับลุงกับป้าเลยแหละ นะ เอฟ ซี บางท่านบางคน อาจจะ เข้าใจ หรือบางท่านอาจจะไม่เข้าใจ แต่ก็ยังไงยังไงเราก็อภัยให้แก่กันเนาะ เรามีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ขอให้ยุติอย่าได้ทะเลาะเบาะแว้งกันอีกเลย อภัยให้แก่กันไปลุงก็บอกแล้วเมื่อคืน ลุงบอกให้รักกันให้สามัคคีกัน นะ ลุงกับป้านี่ของ ลุงกับป้าสองคนนี่สองคนผัวเมียเนี่ย เขาได้รับความทุกข์ใจมาหลายปีแล้ว นะ ความทุกข์ใจเขายังไม่หายเลย แล้วบรรดาเหล่ายูทูบเบอร์ จะทำให้ ลุงกับป้าต้องมาลำบากใจด้วยมันก็ไม่สมควรนะ ไม่สมควร อะไรที่ว่าอภัยกันได้ก็ควรจะอภัยให้แก่กันไป ทุกสิ่งทุกอย่างคนเรามันมีการผิดพลาดได้เสมอครับ ไม่มีใครหรอกที่ไม่ผิดเลยในชีวิตนี้ มันย่อมมีการผิดพลาดบ้าง มีการเข้าใจผิดกันบ้าง ตลอดระยะเวลาสี่ปีมานี้นะเนี่ยวันที่สิบสามพฤษภานี้จะถึงเนี่ยครบสี่ปีแล้วคดีน้องชมพู่เนี่ย ลุงกับป้าเนี่ย เขาได้รับความทุกข์ใจมานาน หลายปีนะ เพราะฉะนั้นบรรดาเหล่ายูทูบเบอร์ทั้งหลาย อย่าสร้างประเด็นอะไรให้มากระทบลุงกับป้าอีกเลย มันไม่เป็นผลดีกับเขาทั้งสองคน สองคนผัวเมียเนี่ยเขาทุกข์ใจมามากพอแล้ว นะ อย่าสร้างความทุกข์ใจให้ ลุงกับป้าอีกเลย อะไรก็ตาม นิดๆหน่อยๆอภัยกันได้ก็อภัยแก่กันไปนะให้อภัยกันเถอะ การให้อภัยแก่กันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ความทุกข์ใจต่างๆ ที่สะสมในใจไง ความแค้นความตรึงเครียด ในจิตใจ พอเราอภัยให้แก่กันนี่ เหมือนกับยกภูเขาออกจากอกเลย นะพอเราอภัยให้แก่กันยกโทษแก่กันนี่ความเครียดความหนักอกหนักใจต่างๆมันจะออกหายไปจากใจเราเลยอ่ะ มันจะมีแต่รอยยิ้ม อ่ามีรอยยิ้มเข้าหากัน มันคือว่าเราอภัยให้แก่กันแล้วความบาดหมางมันก็หายไปจากใจเรา อ่ามันจะเป็นผลดีทั้งสองฝ่าย ที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็ลุงกับป้า ก็จะได้ หายทุกข์ใจไปด้วยคลายกังวลใจ ลุงกับป้าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องที่บรรดาเหล่ายูทูบเบอร์ ทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ลุงกับป้ามีผลกระทบโดยตรง ลุงกับป้านะเป็นคนกลางนะ คนกลาง เขาก็ต้องพูดแบบถนอมน้ำใจทั้งสองฝ่ายอ่ะ พูดแรงไปก็ไม่ถูกใจ อ่า มันมีทั้งคนชอบและไม่ชอบไงมันมันเป็น คนที่ถูกใจมันก็ดีใจเนาะโชว์หิ้วหิ้วหิ้ว แต่คนที่ไม่ถูกใจล่ะ เขาก็ทุกข์ใจกันไปผ่านโกรธผ่านเกลียดไป คำพูด แต่ละคำเนี่ยที่ออกมามันไม่สามารถจะให้ถูกใจกันทุกคน เพียงแต่ว่า ขอเพียงว่าถอยกันคนละก้าว ให้อภัยกันไป อืม